สวัสดีครับ ผมนายวัชรพร นิลสาริกา เลขที่ 26 ปวช 2/2 ช่างยนต์ครับ วันนี้ผมจะมาต่อวงจรแตรนะครับ ไฟบวกจากแบตเตอรี่ เข้าฟิวส์ขนาด 10 แอมป์ของวงจรแตร ออกไปยังขั้วที่ 2 และเข้าไปที่ขั้วที่ 85 ของรีเลย์วงจรแตร ผ่านขดลวดออกไปที่ขั้วที่ 36 เอ้ย ออกมาขั้วที่ 86 ไปยังปลั๊ก 1A ขั้วที่ 7 ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวอ่อน ไปยังปลั๊ก 4B ขั้วที่ 28 เชื่อมกับปลั๊ก 4E ขั้วที่ 18 ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังปลั๊ก A ขั้วที่ 8 และไปยังปลั๊ก B ขั้วที่ 1 ผ่านสายไฟเส้นสีแดงไปยังสวิตช์แตร เมื่อกดแตรทำให้หน้าคอนแทคสัมผัสกัน ทำให้กระแสไฟจากปลั๊ก B ขั้วที่ 1 ไหลไปลงกาว เมื่อลงกาว ขดลวดของรีเลย์จะเกิดสนามแม่เหล็ก ทำให้หน้าคอนแทคสัมผัสกัน ไฟบวกจากแบตเตอรี่เข้าฟิวส์ขนาด 10 แอมป์ของวงจรแตร ออกไปที่ขั้ว 2 เข้าไปที่ขั้ว 30 ของรีเลย์วงจรแตร ผ่านหน้าคอนแทคไปยังขั้วที่ 87 และไปยังปลั๊ก 1A ขั้วที่ 8 ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวเข้มไปยังปลั๊ก AA1 ขั้วที่ 17 ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวเข้มไปยังปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 1 ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวเข้มไปยังขั้วที่ 1 แล้วเข้าไปที่แตร ลงกาวแตรไปที่ขั้วลบแบตเตอรี่ ทำให้เกิดเสียง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ